สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขสุขคนวันนี้ก็บอกสองเราสวัสดีเช่นเก่าเช่นเคยวันนี้บ่าวนงสิบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะแต่ว่าบ่าวนงสิพาพี่น้องมาเบิ่งอ่าบริษัทโรงงานน้ำตาลเนาะที่ประเทศลาวเนาะพี่น้องเนาะเป็นภาพบรรยากาศการทำงานของคนงานเนาะพี่น้อง นี่ก็แม่นรถบรรทุกแก่อ้อยเข้าโรงงานเนาะนี่ก็ป้อมติดชั่งน้ำหนัก นี่จะแม่นป้อมอ่าบ่อนวิจัยเนาะพี่น้องวิจัยอ้อยเนาะคือก็ย่างไปเบิ่งแม่นกองอ้อยเบิ่งอ้อยรถเขาเจ้าขนมากองเมี้ยนเนาะแล้วก็เขาบดเป็นน้ำตาลอ้อยไฟไหม้เดะนี่เนาะแบบนี้
แม่น
ดำๆนี่แม่นอ้อยไฟไหม้เนาะพี่น้องเนาะ จะแม่นอ้อย สภาพ ดีเนาะพี่น้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดำๆแบบนี้นี่จะแม่นอ้อยไฟไหม้เนาะ อ้อยที่บ่ได้เกรด มื้อหนึ่งจักเที่ยว
สามเที่ยว
สามเที่ยว จะได้ถ่ายแต่ทางนอกให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เพราะว่าทางในเขาเจ้า จะบ่ให้เข้าไปเนาะ อันจะแม่น จุดที่เขา อ่า ผลิต เนาะ เป็นน้ำตาล โรงงานนี่ใหญ่ ยักษ์มหาศาลพี่น้อง นี่ก็แม่นโรงงาน น้ำตาล ของคนเวียดเนาะพี่น้อง เพราะว่าบริษัทเวียดมาลงทุน อยู่ประเทศลาว จะแม่นเขต ยกอ้อยจากรถบรรทุก ที่เขาเจ้าขนอ้อยออก มาแต่ อ่านิคมเนาะพี่น้อง จะม่อนบ่อนปัดอ้อยเข้าหาโรงงาน อยู่ในโรงงานเนาะพี่น้อง อ่าพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งบริษัท อ่าโรงงานน้ำตาลเนาะผลิต น้ำตาล ที่ประเทศลาวเนาะแขวงอัตตปือเมืองพะวงเนาะบ้านนาเสือก พาพี่น้องมาเบิ่ง อ่า คนงานเนาะ อ่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ่าวนงแหน่เด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ